อุปกรณ์ก็มี ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำ หนังยาง แล้วก็ถุงน้ำจิ้ม ใบเล็กๆเลยค่ะ3 คูณ 5 นิ้วนะคะ3 คูณ 5 นิ้วค่ะ3 คูณ 5 นิ้ว และแล้วเราก็ไปกันเลย เราแช่น้ำไว้ประมาณ1 คืนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ดูว่าเช็คดูว่ามันใช้ได้ไหม อันนี้แฉะไปนะ อันนี้แฉะไปนะคะ ที่มีน้ำไหลออกมา เราอย่าให้มันแฉะนะคะ เราอย่าให้มันแฉะกำแล้วไม่มีน้ำออกมานะคะ กำแล้วไม่มีน้ำออกมา ชุ่มกำลังพอดีค่ะ เอาใส่ประมาณนี้นะคะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ ให้เต็มถุงค่ะ ให้เต็มถุงแล้วเรารัด นั่นแหละค่ะ เวลาเราใช้มันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำตุ้มไว้ตอนกิ่ง ถุงน้ำจิ้มนะคะ3 คูณ 5 นิ้วนะคะ 3 คูณ 5 นิ้วค่ะ ใส่ขุยมะพร้าวให้เต็มถุงเลยนะคะ ทำง่ายๆแค่นี้ค่ะ ยัดอย่างนี้ แช่ขุยมะพร้าวไว้1 คืนนะคะ แล้วเราก็ใช้ได้เลยค่ะ พับปากถุงลงเพื่อที่จะได้ใส่ง่ายๆนะคะ แล้วก็ยัดลงไปอย่างนี้ ไม่เห็นค่ะ ยัดอย่างนี้นะคะ ยัดให้เต็มถุงเลยจ้ะ ยัดให้เต็มถุงไปเลย อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ หมุนหน่อยนึง เพื่อที่จะรัดง่ายๆนะคะ เราก็ใช้ยางวงค่ะ ยางวงเล็กๆ ยางรัดตรงแกนค่ะ แล้วก็มัด มัดให้แน่น แค่นี้ค่ะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะคะ ยุงก็เยอะ ไปเรื่อยๆจ้า ทำจนกว่าเราจะพอ ไม่มีอะไรยากนะคะ ซื้อขุยมะพร้าวมาแล้วก็เปิดน้ำใส่ น้ำก๊อกน้ำอะไรก็ได้ค่ะ น้ำประปาเรานี่แหละ แล้วก็เปิดแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืน เปิดแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วเราก็มาใช้ค่ะ เอามาใช้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พอ เกือบๆจะครึ่งถุง ถ้าขุยมะพร้าวถุงหนึ่ง เราก็ใส่น้ำไปสัก มะพร้าวถุงหนึ่ง เราก็ใส่น้ำไปแค่นี้ ครึ่งหนึ่งของถุงนะคะ แล้วเราก็แช่ทิ้งไว้เลยค่ะ ผูกปากถุง ก็ตั้งทิ้งไว้ได้เลย ไม่มีอะไรยุ่งยาก ง่ายๆค่ะ สไตล์ป้าต้อย คนทำสวนนะคะ ป้าต้อยรักในการ รักในงานเกษตรนะคะ ชอบปลูก ชอบทำ ชอบกิน ชอบทุกอย่าง อยู่บ้านๆ อยู่บ้านว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็ทำในสิ่งที่เราเรียนมานี่แหละค่ะ ป้าต้อยเรียนเกษตรมาก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็นี่แหละค่ะ เวลาว่างๆของแม่บ้านอย่างเรา ก็ทำไปค่ะ ดูแลบ้าน ดูแลสวนผักผลไม้ข้างบ้าน เราก็ทำไปจ้ะ ทำไปขยาย ไปขยาย พันธุ์ไว้ ตามกิ่งตอนไว้ไปปลูกในที่ที่เรา นี่ใหม่ซื้อมาใหม่นะคะ แล้วก็ ไว้เผื่อเพื่อนมาบ้านมาอะไรเราจะได้มีของฝากติดไม้ติดมือเพื่อนๆนะคะ ง่ายๆเลยทำแค่นี้ เนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเลย เพื่อนๆ แค่นี้ เดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมทำตุ้มใหญ่นะคะทำตุ้มเล็กๆทำง่ายๆใช้ง่ายๆ โอ้ยสมัยก่อนนะ สมัยเรียน ทำบันเบลเลอร์ถุงแกงเลยจ้ะ เดี๋ยวนี้ทำเล็กๆเห็นที่เขาตอนชะอมไหมคะ เล็กๆ อยู่ เยอะ ทำแป๊บเดียวได้2 4 6 8 10โอ้แป๊บเดียวได้10อันละจ้า8 9 นาที เพื่อนๆแค่นี้ละจ้าไม่มีอะไรมากนะแค่นี้จ้ะ ทำง่ายๆจ้ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ